สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะสามารถทานควบคู่กันกับเอซิต้าได้ด้วยนะคะ Welpano Colla-More นั่นเองนะคะ เขามีความ more ก็คือมีความพิเศษมากกว่าคอลลาเจนอื่นๆ อย่างไรนะคะ ในคลิปนี้ยูจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟัง Welpano Colla-More เนี่ยนอกจากจะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่ช่วยเน้นบำรุงในเรื่องของการฟื้นฟูผิวทำให้ผิวเราเต่งตึง กระชับกระจ่างใสแล้วเนี่ยยังมีคอลลาเจน type ทู ที่ช่วยในเรื่องของบำรุงข้อเข่าด้วย และนอกจากนั้นนะคะที่สำคัญมากๆที่แตกต่างจากคอลลาเจนทั่วๆไปตรงที่ว่า Welpano Colla-More นะคะมีการผสมสารสกัดของ xylo-oligosaccharide นะคะซึ่งเป็นพรีไบโอติกนะคะที่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้นะคะมีจุดเด่นมากๆที่จะช่วยทำให้เสริมภูมิคุ้มกันลดภาวะภูมิแพ้และที่สำคัญเลยคือลดอาการท้องผูกซึ่งอาการท้องผูกเนี่ยจะเป็นหนึ่งสาเหตุของการเกิดปัญหาผิวต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้ทาน Colla-More เข้าไปจะทำให้เราขับถ่ายง่าย ขับถ่ายสบายนะคะ โดยที่ไม่มีอาการปวดเกร็งท้องนะคะ และที่สำคัญที่มากกว่านั้นที่แตกต่างจากคอลลาเจนทั่วๆไปตรงที่ว่า Welpano Colla-More มี acerola cherry ด้วยค่ะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มการดูดซึมคอลลาเจนให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ผสมน้ำนะคะ ครั้งละ หนึ่ง ช้อนชา น้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ หรือเราจะใส่น้ำแข็งเพิ่มความอร่อย เพิ่มความสดชื่นก็แล้วแต่แต่ละท่านชื่นชอบได้เลยนะคะ การทานนะคะทานง่ายไม่หวานมากนะคะ มีความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ เรียกได้ว่าความอร่อยกำลังดีนะคะ จะทานวันละกี่ครั้งก็ตามใจเราได้เลยนะคะ เวลาที่เราทานเป็นประจำนะคะ จะให้ผลลัพธ์กับผิวเราก็คือผิวเราจะเนียน นุ่ม ผิวลื่น และผิวดูกระจ่างใส ผิวสุขภาพดีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะทาน Colla-More นะคะ ควบคู่กับการทานเอซิต้า สามารถทัก inbox หรือทักทางไลน์มาปรึกษาแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยค่ะ